วัล รางวัลอะไรบ้างคะ
ซีรีส์แห่งปียอดเยี่ยมครับ
ใช่ครับ
Last Twilight
ใช่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เลย
ครับก็เป็นเรื่องที่ ทั้งตัวผมเองนะครับรวมถึงพี่ออฟแล้วก็ซีรวมถึงแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องเลยแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนก็คือใช้ทั้งแรงกายแรงใจที่จะผลิตผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆคนได้รับชมกัน
ครับ ก็เหมือนทุกครั้งอะเนาะเรื่องเวลางานที่เราทำออกมาแล้วมันได้รับรางวัลไม่ว่าจะจากการโหวตจากคณะกรรมการมันแปลว่ามีหลายๆคนที่กำลังมองอยู่แล้วก็อยากจะให้กำลังใจเราด้วยวิธีการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังใจเหล่านั้นมันก็มาในรูปแบบของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรับรู้ได้แล้วก็ ยิ้มเสมอ <chuckles> ได้อีกดีใจดีใจเรื่อยๆได้อีก
ครับ
ใจฟูเลยไหมคะกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วรางวัล มาถึงมือแล้วตอน
ถามคนนี้ดีกว่า
อ่า
ใจฟูไหม
ฟูครับฟูสิครับ
<chuckles>
ทั้งฟูแล้วก็ทั้งโล่งอกนะครับเพราะว่าเขานี่เป็นระดับผู้กำกับล่ารางวัลอยู่แล้ว
อาพูดไปเรื่อย
เราก็
<laughs>
อะไรเราก็แอบหวั่นๆเรื่องนี้จะได้หรือเปล่าเรื่องที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็
คือไม่ได้คาดหวังดีกว่าว่าจะได้รับรางวัลแต่ว่าสิ่งที่ดีใจมากๆเลยคือเวลาเราไปไหนเนี่ยมีคนพูดถึงซีรีส์ของเราในด้านมากต่างๆมากมายเลยทั้งในแง่ของการแสดงเอยหรือว่าในแง่ของเรื่องบทหรือว่าเรื่องแม้แต่เพลงของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือดีใจมากๆใช่แล้ว
แล้วคือแบบยังพูดอยู่ตลอดเลยด้วยสำหรับเรื่องนี้เออไม่ใช่แบบว่าซีรีส์จบแล้วก็คือจบไปแต่ยังพูดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่
ก็
ไม่ใช่กับแค่เฉพาะคนไทยก็คือชาวต่างประเทศก็พูดถึงแล้วก็หลายๆคนก็คือดูซีรีส์เรื่องนี้เกิน2-3รอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าเฮ้ย เขาน่าจะประทับใจเรื่องนี้จริงๆ
หลายๆคนที่ว่าก็คือรวมถึงเราด้วยเราก็ยังแอบแบบชอบจำไปดูย้อนหลังดู moment ต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในเรื่องอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่ออฟก็คือดูไปกี่รอบแล้วคะ
อุ๊ย ก็เป็น10อะ <chuckles> ก็เป็น10อะ
เพราะเขาต้องตรวจเทปด้วยตอนที่เขาตัดซึ่งเอาจริงๆตอนที่จะประกาศนอมินีก็จะมีแบบซีนบางซีนที่มัน ผุดขึ้นมาเนาะที่ให้เราดูทุกครั้งที่เราดูเนี่ยเอาตัวผมเองก็จะรู้สึกไปถึงแบบตอนที่เราอัดตอนที่เราถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุก
เมื่อกี้ตอนนอมินีขึ้นรางวัลเขาหันมาบอกพี่ออฟจะร้องไห้
เออร้องหรือเปล่าร้องหรือเปล่า
จะร้องไห้แบบ
มัน
แอบน้ำตา
แค่ขอ
มันเป็น memory ที่แบบกลับมาเนาะ
คลอ
ต้องขอบคุณที่เขาไม่เอาซีน EP 9ตอนจบมาขึ้นไม่งั้นก็อาจจะ
อาจจะไป
เสียน้ำ
<laughs>
แล้ว
ตา
อาจจะซึมนิดนึงเพราะว่าความรู้สึกมันจะกลับมาเต็ม
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้างสำหรับถ้าสมมติว่าเป็น moment ตอนนั้นเลย
ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เราเขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในบทอย่างเต็มที่เลยแล้วก็เป็นซีนที่เรียกว่ายากที่สุดของเรื่องแล้วก็เราแบบ ตั้งใจมากๆว่ายังไง จะเป็นจะตายยังไงเราก็ต้องทำซีนนี้ให้ดีที่สุด
แต่พอผ่านตรงนั้นมาแบบจนถึงวันนี้แล้วแบบว่าพอเอ้ยพอรางวัลมาปุ๊บเราแบบย้อน flashback กลับไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
บอกกับตัวเองมันว่าเราคุ้มเหนื่อยคุ้มเหนื่อยมากๆที่เราลงทุนลงแรงกับสิ่งที่เราทำไปผมเชื่อว่าทุกๆคนแบบเวลาตั้งใจทำอะไรอะเราก็ต้อง คาดหวังแหละคาดหวังสิ่งที่จะได้รับกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครไม่คาดหวังหรอกแต่ว่าสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันเกินไปกว่าที่ผมคาดหวังเอาไว้แล้วก็คือรู้สึกขอบคุณกับทุกๆผลตอบรับที่กลับมาเลย
อย่างนี้กดดันหรือเปล่า
ครับ
สำหรับแบบเรื่องต่อๆไปเราต้องกดดัน
ไม่ อา ไม่กดดันครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปจะต้องเจออะไรครับผม
<chuckles>
<laughs>
เออพี่ออฟ
ครับ
กับซีรีส์เนี่ยเชื่อว่าคือก็แบบก็ปลื้มภูมิใจอยู่แล้วแล้วกับตัวน้องๆด้วย
ครับจริงๆจริงๆตอนนี้โล่งนะโล่งเพราะว่าจริงๆอะแอบพอเราทำงานกันไปเรารู้ว่า character แบบเนี้ยหรือตัวละครแบบเนี้ยมันต้องใช้ความสามารถมันต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆแล้วเราอยู่ตลอดเวลาที่เราเห็นความตั้งใจของเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอาลึกๆก็รู้สึกว่าเออถ้ามีคนมองเห็นแล้วอยากให้กำลังใจมันด้วยการได้รางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งมันคงจะเติมเต็มความรู้สึกในการทำงานทั้งเราเองด้วยแล้วก็ของเขาด้วยนี่คาดเดาเอาเองนะแล้วพอวันเนี้ยมันก็มีคนมอบรางวัลนี้ให้จริงๆอ่ะลึกๆก็รู้สึกโล่งใจนะเราทำได้แบบสมบูรณ์แบบก็คือเออแอบพาน้องไปแบบได้รับรางวัลให้มันชื่นใจให้คุ้มกับที่เขาเหนื่อยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งเสียงแฟนๆชื่นชมทั้งแบบรางวัลด้วย
โล่ง ครับ ใช่ๆๆก็นั่นแหละโล่งใจโล่งใจโล่งใจแล้วนะ
ครับ
<chuckles> เราโล่งใจแล้วแล้วก็ดีใจครับดีใจแบบดีใจจริง
มีเตรียมเรื่องต่อไปสำหรับสองคนนี้บ้างไหมคะ
ๆเนี่ยแล้วชอบเจอ
เอาเขา ปูคุณมาแล้ว
จะมาแอบหลุด
คำถามแบบ
คุณจัดการเองเลย
spoil ไหมคะ
<laughs>
เราก็ยังคงเป็นผู้กำกับเนาะแล้วก็ยังมองหา material มองหาเรื่องต่อๆไปที่เราจะรู้สึกอินแล้วก็อยากจะนำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอาชีพอะยังไงเดี๋ยวก็ต้องทำต่อไป
แต่สำหรับจิมมี่ซีล่ะคะพี่
ยังไงดีพ่อหนุ่ม
อะไรนะครับ
พ่อหนุ่มอยากร่วมงานกับพี่อีกไหม
พร้อมร่วมงานเสมอไม่ว่ากับใครก็ตาม
นี่ นี่ เห็นไหม
แต่ถ้าได้กับพี่ออฟอีกสักเรื่องหนึ่งก็
ยังไงเราอยู่บริษัทเดียวกันผมว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องวนมาเจอกันอีก
ผมกลัวว่าเขาจะเบื่อผมก่อนนะสิว่าไป
เบื่อหรือเปล่าคะพี่น้องพูดมาขนาดเนี้ย
เจอมันเหมือนข้าวกะเพราต้องกินทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs>
ตอนเนี้ยเก็บ react ไม่อยู่แล้วไม่รู้จะต้องทำยังไงดี <laughs> คงมีโอกาสวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกเหมือนน้องๆอีกหลายๆคนในค่ายอะครับพอเราทำงานด้วยกันมาในระยะเวลาหนึ่งเนาะมันก็มีความผูกพันกันกลายเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้ไม่ได้ทำงานด้วยกันเราก็จะอยู่ในชีวิตกันแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆอยู่ดีอะไรอย่าง
นั่นน่ะสิ
แต่แฟนๆแอบจับพิรุธแล้วนะเอ๊ะพูดอย่างนี้แสดงว่ามีไหมนะจิมมี่ซีไหมนะ
เงี้ยครับ ก็ต้องลุ้นกับทุกๆคนเหมือนกันหมดครับผมเองก็ลุ้นน้องก็ลุ้นว่าอุ๊ยเราจะได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกไหม
ฮะ ลุ้นเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้จริงๆ
นี่ นี่
เราถ้าสมมติว่าเป็นจิมมี่ซีต้องเป็นแบบแนวไหนดีให้แบบโอ้โห
ครับ
ฮือฮา เออมันฮือฮาหนักอยู่
เนาะหมออยากเล่นอะไรเล่นเป็นหมอเล่นเป็นหมอไหม
ครับ อะไรนะ
หมออยากเล่นเป็นหมอ
เล่นเป็นหมอทำไมครับชีวิตจริงก็เป็นหมออยู่แล้ว
หมอ ก็ไม่อยากเล่นเป็นหมอแล้ว ผมมันก็ท้าทายเหมือนกันนะเราเห็นจิมในความเข้มข้นมาแล้วอะเราคงอยากเห็นอะไรที่แบบ ไม่อยากพูด
เอาอีกแล้ว
อยากเห็นหมอเซ็กซี่
เออ
อยากเห็นหมอในโหมดแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
พร้อมไหมคะหมอพร้อมเซ็กซี่ไหมคะ
ไม่พร้อมครับ <laughs> อะไร
hot nerd ได้ไหม hot nerd hot nerd hot nerd
นะ ชีวิตจริงก็เนิร์ดอยู่แล้วแต่ไม่รู้ฮอตหรือเปล่า
hot nerd
เพิ่งได้ยินเสียงจากฝั่งนี้นั่นเนี่ย
พอพูดถึงความเซ็กซี่ก็มีตรงนี้โผล่
ไม่ใช่เมื่อวานน่ะผมถามเขาแล้วว่า Live House เริ่มกี่โมงเขาบอกว่าเริ่ม3 ทุ่มผมก็ว่าน่าจะเป็นช่วงที่เรารับรางวัลอยู่พอดีผมก็กะจะใช้ตอนนี้แหละที่จะ บอกกับซีว่าเฮ้ยเราได้แล้วนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะขออีกรอบก่อน
ครับ ซีตั้งใจทำงานนะครับเพราะว่า ผมแล้วก็พี่ออฟมารับรางวัลให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปฝาก
แล้วเดี๋ยวจะพากันไปฉลองที่ไหนดีคะ
อะไรนะครับ
เราจะไปฉลองกันที่ไหนดีคะ
ฉลองแล้วฮะ
เออ ไป
<laughs>
เดี๋ยวเรา
หมอต้องเลี้ยงแหละ
กลับไปรับซีที่ตึกแกรมมี่กันเลยดีกว่า
ยอฟถ้าไม่รับจริงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องนะ
เดี๋ยวรอภาพ insert นะคะพี่อ๊อฟ
<laughs>
มีไหมเดี๋ยวมีแบบ
น้องคดีน้องซีติดทำงานวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาอยากมา
อะไรนะ
ก็คือเดี๋ยวรอดูทวิตพี่ออฟได้เลยมีรูป
มีไหมคะมีไปรับประทานอาหาร
เอาแล้วซีเขาติดงานจริงๆครับวันนี้จริงๆอ่ะซีอยากยังไงซีอยากจะมารับด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
ใช่ครับ ใช่คือที่จริงพยายามบอกว่าเอ้ยเอา ให้ซีแบบว่าเอา guest คนอื่นไปแทนด้วยไหม Live House จะได้ขึ้นมารับรางวัลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าไม่ได้ก็เลย
ขอดูเลิ่กลั่กนะ
อะไรนะครับ เอาจริงๆจริงๆจริงๆคืออยากมาขึ้นรับรางวัลด้วยกันจริงๆเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นรางวัล เป็นรางวัลที่เราควรจะมารับด้วยกันมากกว่าใช่ครับ
คนอยากได้ insert ค่ะว่าแบบถือรางวัลคู่กัน
มันจะ
อ่ะเดี๋ยวตัดต่อหน้าซีไม่พี่อยากจะยืนรับงี้แล้วเดี๋ยวทุกคนช่วยเอา
ก็ง่ายมากเลยนี่ไง
หน้าซีมาแปะตรงนี้แล้วกันนะครับ
ไม่ก็ด้วย เราต้องเว้นช่องว่างให้ไงเว้นช่องว่าง
ถ้าเป็นซีจริงมันต้องทำอย่างนี้ครับ
งานออกสื่อซีไม่เคยทำไงเพื่อน
เอาเหรอ ไอ้ขอโทษขอโทษโทษลบลบลบ
<laughs>
ครับ